ที่กำหนดระดับชาติสอดคล้องกันนะครับ โดยมีร่องรอยตามเอกสารนะครับ ก็จะขอไปเร็วๆนะครับ ด้านที่ 2 ระบุองค์ประกอบแล้วก็กำหนดค่าเป้าหมาย ด้านที่ 3กำหนดเป้าประสงค์และคุณภาพในการจัดการศึกษา ก็คือทำแผนพัฒนาคุณภาพ 3 ระยะ 3-5 ปีนะครับ 3 ถึง 5 ปีก็คือทำเป็นแผนพัฒนานะครับ ก่อนที่จะแยกออกมาเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งสถานศึกษาก็ได้ร่วมกันกำหนดวางแผน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมนะครับนะฮะทั้งจากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และก็ชี้แจงให้กับผู้ปกครองในคราวประชุมผู้ปกครองในแต่ละปีการศึกษานะครับ ในด้านองค์ประกอบที่ 1 ส่วนที่ 5 ก็คือนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ประเมินคุณภาพภายนอก โดยการทำงานนั้นเราได้ดูจากครั้งการประเมินในรอบที่ 4 นี้เราก็ดูจากการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 3 นะครับ ว่าได้คณะกรรมการได้กำหนดข้อเสนอแนะต่างๆไว้อย่างไรนะครับ แล้วก็มาเป็นตัว baseline นะครับ ในด้านองค์ประกอบที่ 2 นั้นเป็นการขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ก็จะขอนำเสนอในด้านที่ 2.1 นะครับ เรื่องผู้บริหารเป็นผู้นำในการขับเคลื่อน ก็ด้วยความที่อยู่กันมาเนี่ยก็ถึงแม้จะมีการทำงานที่คุ้นเคย แต่ทุกๆ ครั้งเราก็จะมีการทำงานโดยใช้หลัก